สวัสดีครับ ผมสไปเดอร์แมน วันนี้เรามาที่มาเที่ยวนะครับ
สวัสดีครับ
เรา วันนี้อากาศเย็นนะครับสไปเดอร์แมนหนาวครับสไปเดอร์แมนใส่เสื้อผ้า
ตู้ผ้า
นะครับ
ตู้ผ้านะครับ
อ้า
ไม่ใช่สไปเดอร์แมน
สไปเดอร์แมน
ไม่
ไม่ใช่สไปเดอร์แมน
ไม่ใช่สไปเดอร์แมนตัวจริงนะครับ
<laughs> โดนหลอกแล้ว โอ้รู้ทันอีกแล้ว ผมไม่ใช่สไปเดอร์แมนแต่ผมเป็นเพื่อนสไปเดอร์แมนนะครับ เพื่อนๆนะครับ วันนี้เราก็มีของเล่นมาใหม่ครับ นี่ครับ นี่ครับ
มีรถ
ของเล่นครับ
รถพ่วง
นี่ครับรถพ่วง เอ้ย
มอเตอร์ไซ
อันนี้มอเตอร์ไซค์ครับ
ค์
นี่มอเตอร์ไซค์ครับ นี่ของเล่นมาใหม่ครับ
นี่ครับรถพ่วงครับเออ รถพ่วงออก
รถพ่วงครับ ในรถพ่วง
พ่วงครับ
อ๋อ นี่รถพ่วง
รถพ่วงครับรถพ่วงครับรถพ่วงรถพ่วงครับรถพ่วงครับ
อ๋อ อ๋อรถพ่วงตก ครับ แล้วเราก็มี รถแมคโครด้วย นี่ครับ นี่เป็นรถแมคโครนี่ครับ ว้าว สุดยอดเลย อืม รถแมคโครครับ มาอวดเพื่อนๆนะครับ
ครับพ่อครับหมด
อืม นะครับ อ่า แล้วก็มีสไปเดอร์แมน หมวกสไปเดอร์แมนด้วย หมวกสไปเดอร์แมน สไปเดอร์แมน เอาตาหาย สไปเดอร์แมนตาอยู่ข้างไหน
ไปอยู่ข้างนี้
ไหนตา
ไปลูกข้างนี้
โอ้สไปเดอร์แมนตาหาย อ๋อ สไปเดอร์แมนจิ๋วนะครับ อ๋อ เห็นแล้วนะ โอเค โอ้ สไปเดอร์แมน สุดยอด โอเค
ไปเลยพ่อ
โอเคเพื่อนๆครับ มาแค่นี้ครับ เพื่อนๆ บ๊ายบาย
บ๊ายบายพ่อ